นี่อยู่กับเก๋อีกแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมอีกรอบหนึ่งกับเก๋ขายฟอร์ดครับวันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าตัว stromtrak นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวขับ2นะครับผม stromtrak ขับ 2 แต่งยังไงครับให้มันดูออกมาเป็นแบบ raptor นะครับแบบยกสูงดูสไตล์ให้มันดูมีเอกลักษณ์ขึ้นมานิดนึงเอกลักษณ์ของเขาก็ FORD แน่นอนครับ ทุกท้องถนนต้องมีเจ้าตัวคำว่า FORD นะครับผมเจ้าตัว Ford Ranger นะครับก็ถือว่าเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์แล้วนะครับการใช้งานนะครับผมจะไม่ว่าจะเป็นตัวขับ 2 ขับ 4 นะครับผมเรามีให้เลือกหลายแบบเลย ถ้าตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว stromtrak ขับ 2 นะครับผมก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้นะครับ พร้อมชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับชุดแต่งแบบนี้ได้แบบไหนอะไรยังไงมาดูกันในช่องนี้นะครับผมเริ่มจากเจ้าตัวกระจังหน้า FORD นะครับผมกระจังหน้า FORD เนี่ยครับ ดูเผินๆเนี่ยครับมันเหมือนตัวรถรุ่นใหญ่นะเป็นเหมือน Raptor เลยนะฮะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว stromtrak นะครับผมพอดู กันชนของเขาก็ดูสวยงามนะครับปกติเลยกันชนของเขาอ่ะมันก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะ เป็นสีเทาก็ได้นะครับผมสีเทาสีดำแบบนี้ก็ได้นะครับผมแต่พอมาใส่แบบนี้มันก็ดูตัดกันอยู่แล้วเพราะตัวรถตัวสีขาวนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง10 เกียร์นะครับ10 speed 210 แรงม้านะครับผม ก็เหลือๆครับขับไม่ว่าจะไปขึ้นเขาลงห้วยก็ไปได้หมดเนาะ รถรุ่นนี้ครับลูกค้าขอจัดช่วงล่างหน่อยนึงนะครับผมช่วงล่างเราก็แต่งให้ดู มีความเท่ขึ้นมีความดุขึ้นมีความยกสูงขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผมสูงกว่าเดิมยังไงนะครับตัวนี้นะครับ แม็กเขาจะเป็นแม็กขอบ20นะขนาดขอบ20เนี่ยยังแบบดูสูงจากตัวซุ้มล้อเยอะเพราะว่า ลูกค้ายกขึ้นมาอีก2นิ้วนะครับตัวยกปีกนกเนี่ยครับเขาใส่ปีกนกมาให้ด้วยนะเนี่ยครับเวลาเรายก2นิ้วเนี่ยครับมันต้องใส่ปีกนกนะครับปีกนกแบบอิสระปีกนกตัวนี้เป็นของ Profender นะครับ ปีกนกพอใส่ปีกนกเข้ามามันก็ดูแข็งแรงขึ้นนะครับผมเพิ่มองศามากขึ้นนะครับการกินหน้ายางก็จะกินเท่าๆกันนะครับถ้าเรายกสูงแล้วเนี่ยเราไม่ยกโทษทีถ้าเรายกสูงแล้วเราไม่ใส่ปีกนกเนี่ยครับมันจะกินหน้ายางข้างในมันจะอยู่ฝั่งนี้ครับจะกินหน้ายางกว่าแล้วก็ยางมันก็สึกเร็วแต่ถ้าเราใส่ปีกนกไปด้วยเนี่ยครับมันจะกินหน้ายางเท่าๆกันนะครับยางตัวนี้ก็เป็นยางตัวลุยนะครับผมเป็นยางลุยดอกยางลึกนะครับดอกยางลึกก็เอาไว้วิ่งได้หลายแบบเนาะปกติเลยแบบนี้เขาน่าจะวิ่ง ต่างจังหวัดกันมากกว่านะครับ เพราะว่าดอกยางลึกเวลาวิ่งก็จะได้ยินเสียงหน่อยนึง ใช้ความเร็วก็ไม่น่าจะเอาตรงๆนะครับ ใช้ความเร็วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าดอกยางมันใหญ่อาจจะมีเสียงขึ้นมา แต่ถ้าเป็นยางที่แบบยางพวกรีดน้ำฝนดอกยางเล็กเนี่ยครับใช้ความเร็วได้เต็มที่ รถมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็พูดในมุมมองที่คนไม่แต่งรถกับคนที่แต่งรถเนาะโอเค มาดูกันต่อครับ มีอะไรเพิ่มเติมจากเจ้าตัวแค่ยก 2 นิ้วบ้างนะครับเขามีใส่ตัวนี้มาให้ด้วยนะ เป็นตัว เขาเรียกว่าตัว roller นะครับ roller ฝาท้ายกระบะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแบบ ดึงเปิดปิดนะครับ ดึงแก๊กนะแก๊กอันนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้เนาะมันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่ครับ มันจะมีทั้งไฟฟ้าแล้วก็แบบใช้มือเนาะมีหลาย step มั้งเนี่ยครับ มีดึงแกลกๆนะครับ มันก็ปิดได้ง่าย อันนี้ก็กันน้ำนะครับ อันนี้เขาออกแบบมาเวลาฝนตกลงมาอย่างเงี้ยครับ มันจะมีร่องน้ำมาให้เนี่ยร่องน้ำมันจะไหลลงข้างกระบะเลยนะครับ มันจะไม่เข้าในตัวกระบะนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับไอ้ตัว roller คนติดตั้งเยอะเนาะก็ใช้งานแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ใช้งานนะครับ มาพร้อมกันชนครับกันชนตัวนี้กันชน Hamer นะครับกันชน Hamer เนี่ยจะมีไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะ สปอตไลท์ส่องสว่างเวลาเราถอยครับขณะถอยตอนกลางคืนเนี่ยครับเราจะมองไม่ค่อยเห็นกันนะครับถึงจะมีกล้องก็ตามนะครับ เวลากลางคืนเนี่ยมันมืดก็จริงครับ แต่พอใส่สปอตไลท์เข้าไปเนี่ยเพิ่มความสว่างมั่นใจในถอยตอนกลางคืนมากขึ้นนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับผมเจ้าตัว Stormtrak เนี่ย มันดีอยู่แล้วนะครับ เวลาถอยเรามองอะไรไม่เห็นนะครับเขามีการเบรกอัตโนมัติให้เราถึงจะเป็นทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับกับเจ้าตัว Stormtrak สีขาวแต่งลุยๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนอยากได้ชุดนี้นะครับ ก็ทักเข้ามาเพื่อนๆ คนไหน อยากได้ก็ทักเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจัด โปรโมชั่นดีๆให้แล้วก็ให้ผมได้ดูแลครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ EP หน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ กับเก๋ฟอร์ด RMA พระราม 5 ครับ สวัสดีครับ